ป้ายแรกนะครับ แล้วก็มีมีคนขับขึ้นมานะครับ รถก็จะพูดว่ายินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับสู่รถเมล์สาย หนึ่ง เจ็ด แปด เส้นทางสวนสยาม บางกะปิ ถนนนวมินทร์ ลาดพร้าว รามอินทรา ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
แล้วเวลาเวลาเข้าป้ายเนี่ย คือเวลาเข้าป้ายเนี่ยรถเมล์จะเอ่อจะรู้พิกัดป้ายตาม จี พี เอส แล้วก็จะพูดชื่อป้ายเองนะครับส่วนนี้จะผมจะทำแมนนวลให้ดูก่อนนะครับ ลองดู
ต้องแค่นี้ต้องไปพระรามสามไม่ได้
สรรพากร ป้ายต่อไป สวนสยามซอยสิบหก
ไปนะ
จากไปเย็นมาพี่น้องเขาหน่อยดิอ่าแน่นอนแน่นอน